สวัสดีจ้า แต่เอ๊ะ วันนี้พิเศษหน่อย ต้องเอ่ยว่า ธรรมะสวัสดีจ้า เพราะเราจะชวนไปนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และวัดวางามๆที่แทรกตัวอยู่ในเมืองหาดใหญ่กันนะจ๊ะ เริ่มต้นที่วัดหาดใหญ่ใน ริมคลองอู่ตะเภา ที่ประดิษฐานพระพุทธมหัตตมงคล พระนอนองค์ใหญ่ที่ว่ากันว่าใหญ่เป็นอันดับ3ของโลกเลยทีเดียว อันนี้เอาเคล็ดนิดนึงด้วย เพราะคนโบราณเชื่อว่า ถ้าเราได้ไหว้พระนอนจะทำให้อยู่เย็นเป็นสุขจ้ะ จากนั้นก็ไปวัดถาวรวราราม วัดอนัมนิกายหรือวัดยวน ใกล้ๆมอ.นี่เอง ที่นี่มีพระมาลัยโปรดนรก หรือเตี่ยต่างองค์ใหญ่มาก ประดิษฐานกลางแจ้งท้าแสงตะวัน ท่านว่ากราบไหว้แล้วจะเดินทางปลอดภัย จากนั้นแวะนมัสการทวดต้นไทร ขุนพลายดำ หรือเจ้าพ่อคอหงส์ที่ปกปักคุ้มครองบ้านเมืองที่ริมกำแพงค่ายเสนานรงค์ สุดท้ายปิดขบวนบุญด้วยการขึ้นเขาคอหงส์ไปนมัสการเจดีย์ไตรภพไตรมงคล เจดีย์แวววาวที่สร้างขึ้นด้วยสเตนเลสแห่งแรกของโลก แค่นั้นคืนนี้ก็ฝันดีอิ่มใจแล้วล่ะจ้า